เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา เป็นช่วงที่คุณแบงค์นั้นเข้ามาศึกษาที่นี่ใหม่ๆแต่ว่าจองหอในไม่ทัน จึงได้ตัดสินใจไปจองหอข้างนอกแทน คุณแบงค์ก็ได้ไปปรึกษารุ่นพี่เรื่องการหาหอพัก รุ่นพี่ก็ได้แนะนำหอมาที่หนึ่ง ลักษณะก็จะเป็นตึกหกชั้นราคาเดือนละ สองพัน บาท แต่รุ่นพี่บอกว่าน้องหอนี้ราคาถูกก็จริงแต่มันก็เคยมีประวัตินะ ชั้นหกห้องหกศูนย์สองเคยมีนักศึกษาผู้หญิงผูกคอตาย เพราะว่าเรื่องของผลการเรียน คุณแบงค์ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจ แต่รุ่นพี่ก็พูดต่อมาว่าแต่ไม่ต้องห่วง เพราะเขาปิดชั้นหกไปแล้ว โดยส่วนตัวคุณแบงค์ก็ไม่ใช่คนที่กลัวผีก็ตกลงที่จะเช่าอยู่ที่หอแห่งนี้ จึงได้เข้าไปติดต่อจองห้องพัก และก็ได้ห้องห้าศูนย์สองซึ่งก็อยู่ใต้ห้องที่เกิดเหตุพอดี แต่คุณแบงค์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะยังไงก็คิดว่าตัวเองนั้นไม่กลัว คืนแรกเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม คุณแบงค์นอนเล่นอยู่บนเตียงหูก็ได้ยินเสียงคล้ายๆคนลากเก้าอี้ไปมา อยู่ที่ห้องด้านบน มันเสียงดังคลืดคลืด คุณแบงค์ตกใจมองขึ้นไปบนเพดานห้องโดยอัตโนมัติ สักพักเสียงเหมือนกับเก้าอี้ล้มมันดังโครม แล้วก็ได้เงียบไป ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เกิดเสียงดังขึ้นอีกก็คือเสียงคลืดคลืดแล้วก็โครม มันเป็นแบบนี้อยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งได้ คุณแบงก์ก็ได้แต่นอนนิ่งพยายามที่จะข่มความกลัวเอาไว้ และคืนต่อๆมาก็ยังคงได้ยินอยู่เหมือนเดิม พอคุณแบงค์เริ่มชิน ความรู้สึกกลัวก็เลยดูเหมือนว่ามันจะลดน้อยถอยลง จนมีอยู่คืนหนึ่ง คุณแบงค์นั้นมีปัญหากับทางมหาลัย รู้สึกว่าอารมณ์นั้นไม่ค่อยดีจึงกลับมาที่หอ คุณแบงค์ล้มตัวลงนอนไม่ถึงห้านาที ก็เกิดได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้ที่ห้องข้างบนอีกเช่นเคย ตอนนั้นคุณแบงค์กำลังอยู่ในช่วงที่อารมณ์หงุดหงิด จึงเผลอปากพล่อยพูดออกมาว่าอะไรกันนักกันหนาวะกูจะนอน มึงจะส่งเสียงดังหาพ่อมึงเหรอ คุณแบงค์พูดจบ เสียงด้านบนนั้นก็หยุดลงในทันที สักพักก็ได้ยินเสียงเก้าอี้กระแทกกับพื้นดังลั่นแบบว่าโครม มันเหมือนกับมีคนจับมันแล้วก็เหวี่ยงลงกับพื้นแบบสุดแรง จนคุณแบงค์นั้นสะดุ้งเฮือก แล้วเสียงทุกอย่างมันก็ได้เงียบไป และคืนนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอีกเลย วันต่อมาคุณแบงก์ก็ได้เลิกเรียนประมาณสักบ่ายสามโมง กำลังจะกลับขึ้นไปนอนบนห้อง คุณแบงค์เดินเข้าไปในลิฟต์ กดลิฟต์ที่ชั้นห้าระหว่างนั้นก็ได้เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วยจนประตูลิฟต์นั้นเปิดออก จึงได้เดินออกไปนอกลิฟต์ ทางทางที่ตายังจ้องอยู่ที่หน้าจอของโทรศัพท์ จนเหลือบไปเห็นฝุ่นหนาเถอะที่กองอยู่บนพื้นทางเดินหน้าลิฟต์จมูกจึงรับรู้ถึงกลิ่นเหมือนกับกลิ่นเหม็นอับ เหมือนห้องที่ถูกปิดตายมานานแรมปี คุณแบงก์ก็เลยได้เงยหน้าขึ้นมาดูก็เห็นสภาพของทางเดินที่เต็มไปด้วยฝุ่นที่หนาเตอะมืดทึบ กลิ่นอับก็ลอยฟุ้งไปทั่ว พลันสายตาของคุณแบงก์ก็เหลือบไปเห็นเลขหกที่ติดอยู่บนกำแพงหน้าลิฟต์ จึงรับรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้ตนเองกำลังยืนอยู่ที่บนชั้นหกที่ถูกปิดตายมาหลายปี จึงรีบหันหลังไปกดเรียกลิฟต์เพื่อที่จะลงไปในทันที ความรู้สึกในตอนนั้นคือกลัวแล้วก็ขนลุกไปทั้งตัว สายตาจดจ่ออยู่กับเลขไฟบอกชั้นที่อยู่ด้านบนของลิฟต์ แต่กลับพบว่ามันไม่มีไฟขึ้นเหมือนกับว่าไม่มีไฟเลี้ยงในส่วนนี้แล้ว ความกลัวก็เริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆจึงตัดสินใจเดินกึ่งวิ่งลงทางบันไดหนีไฟแทน แต่ละก้าวรู้สึกว่าหนักอึ้ง อาจจะเป็นเพราะว่าความกลัวที่มีอยู่ท่วมท้นหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างคอยฉุดรั้งคุณแบงค์เอาไว้ พอเดินลงมาถึงชานพักบันได คุณแบงค์ก็รู้สึกอึ้ง แล้วก็บิดมวนที่ช่วงท้องในทันที เพราะเห็นว่าทางลงไปสู่ชั้นห้าถูกปิดกั้นเอาไว้ด้วยประตูเหล็ก เดิมทีประตูนี้ถูกกั้นเพื่อที่จะไม่ให้คนข้างล่างนั้นขึ้นไปบนชั้นหก แต่ตอนนี้คุณแบงค์กลับโดนขังอยู่บนชั้นหก คุณแบงค์จึงตัดสินใจกดโทรศัพท์โทรหาผู้ดูแลหอ ด้วยมือที่สั่นๆป้าครับขึ้นมารับผมที่ชั้นหกหน่อย อ้าว แล้วขึ้นไปได้ยังไง ลิฟต์มันส่งผมขึ้นมา ระหว่างที่รอคุณแบงก์ก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอเดินขึ้นไปดูห้องหกศูนย์สองสักหน่อย คุณแบงค์ค่อยๆเดินจนใกล้จะถึงก็เห็นว่าประตูห้องหกศูนย์สองนั้นมันถูกเปิดแง้มเอาไว้ ทั้งๆที่ตอนแรกคุณแบงค์เห็นว่าชั้นนี้นั้นถูกปิดประตูไว้หมดทุกห้อง คุณแบงค์รวบรวมความกล้าอยู่ที่หน้าห้อง กำลังจะผลักประตูเข้าไปหูก็ได้ยินเสียงครืด มันดังออกมาจากในห้อง เป็นเสียงที่คุ้นหูเป็นอย่างมาก เพราะว่าได้ยินอยู่แทบทุกคืน คุณแบงค์กำลังจะใช้มือผลักประตูเข้าไป ปรากฏว่ามีผู้หญิงเดินก้มหน้าออกมาจากในห้อง ผมนั้นปิดหน้าและที่สำคัญบนคอของผู้หญิงคนนั้นยังมีเชือกมัดขาไว้อยู่ แล้วก็ลากเก้าอี้ออกมาด้วย เดินออกมาพร้อมกับเสียงครืดครืด โดยที่ไม่ต้องรอให้สมองสั่งการขาของคุณเบ้งนั้นกระโดดออกมาจากหน้าประตูห้องในทันที วิ่งเตลิดลงบันไดหนีไฟไปยืนทุบประตูเหล็กร้องตะโกนลั่น ป้าป้าเปิดเปิดเปิด ในจังหวะที่ตะโกนอยู่นั้นหูก็ยังคงได้ยินเสียงครืดตามมาจากข้างหลัง เสียงมันไกลเข้ามาเรื่อยๆคุณแบงค์นึกในใจว่าคงจะไม่รอดแน่ แต่เหมือนจะโชคเข้าข้างเพราะว่าป้าเปิดประตูให้ทันเวลาพอดี คุณแบงค์รีบมุดออกจากประตูเหล็กโดยที่ไม่รอให้มันเปิดออกจนสุด สิ่งแรกที่คุณแบงค์ทำก็คือโทรหาคุณแม่ในทันที แล้วก็บอกว่าจะย้ายออกจากที่นี่ แต่ยังไม่ได้บอกเรื่องที่ไปเจออะไรมาให้กับคุณแม่ฟัง คุณแม่จึงบอกว่าให้อยู่ไปก่อน คุณแบงค์ก็ไม่มีทางเลือกจึงได้ไปขออาศัยอยู่กับเพื่อน จนผ่านมาประมาณครึ่งเดือน ความกลัวก็เริ่มคลายลงพอสมควร จึงกลับมาที่พักที่หอเดิม แต่เวลาขึ้นหอพักก็จะใช้วิธีการเดินขึ้นบันไดแทน จนผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งวันนั้นมันก็เป็นวันเกิดของเพื่อน จึงทำให้คุณแบงค์กับเพื่อนอีกหนึ่งคนกลับเข้าหอพักในเวลาประมาณห้าทุ่มเกือบจะเที่ยงคืน คุณแบงค์กำลังจะเดินขึ้นบันได แต่เพื่อนบอกว่าให้ใช้ลิฟต์ดีกว่า เพราะว่าต่างคนต่างเมากันอยู่ จึงได้เปลี่ยนไปขึ้นลิฟต์แทน หลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายกันเข้าห้องใครห้องมัน พอเดินไปถึงหน้าห้อง คุณแบงค์กำลังจะหยิบกุญแจขึ้นมาไข แต่อยู่ๆประตูมันก็ดีดเปิดออกเอง ตอนนั้นคุณแบงค์ก็คิดว่าตัวเองนั้นลืมล็อกห้องหรือเปล่า จึงรีบมองเข้าไปภายในห้อง แต่ก็ไม่พบกับสิ่งที่ผิดปกติแต่อย่างใด พอเข้าไปถึงในห้อง คุณแบงค์ก็ได้ล้มตัวลงนอนในทันทีจนหลับไป แต่แล้วอยู่ๆก็รู้สึกจุกที่หน้าอก พร้อมกับขยับตัวไม่ได้ ได้แต่กรอกสายตาไปมา ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงเดินลากเก้าอี้เข้ามาในสายตาของคุณแบงค์ ในมือก็ถือเชือกติดมาด้วย จากอาการที่กำลังเมาก็รู้สึกตาสว่างขึ้นมาในทันที ผู้หญิงคนนั้นเดินลากเก้าอี้มาหยุดอยู่ที่กลางห้อง ใช้เชือกมัดกับพัดลมเพดาน เอาเชือกคล้องคอตนเอง แล้วกระโดดลงมาจากเก้าอี้ต่อหน้าต่อตาคุณแบงค์เลย ร่างนั้นดิ้นและก็ชักกระตุกอย่างทรมานอยู่ในอากาศสักพักแล้วก็หยุดนิ่งไป จากนั้นก็ค่อยๆจางหายไป คุณแบงค์รู้สึกเหมือนกับจะตายให้ได้ อวัยวะทุกอย่างในร่างกายตื่นตัว พยายามดิ้นจนสุดแรง สักพักก็เหมือนจะหลุดขึ้นมาได้ คุณแบงค์นั่งหายใจหอบอยู่บนเตียงสักพัก ก็ได้รีบโทรหาเพื่อนที่อยู่ห้องข้างล่าง ให้รีบขึ้นมาหา ระหว่างที่รอเพื่อน คุณแบงค์ก็เผลอหลับไป แล้วก็ฝันไปว่าตัวเองนั้นเกรดตกจนถูกรีไทร์ คุณแบงค์เดินกลับมาที่ห้อง เอาเชือกผูกเข้ากับพัดลมเพดาน แล้วคล้องคอของตนเอง อึดใจต่อมาก็เตะเก้าอี้ที่ใช้ยืนอยู่จนล้ม มันเหมือนกับที่ผู้หญิงคนนั้นทำทุกอย่าง จนมาสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงโทรศัพท์ คุณแบงค์จึงรีบรับสายแล้วก็ถามเพื่อนว่า มึงอยู่ไหนวะ มึงนั่นแหละอยู่ไหน กูมารอแล้วเนี่ย กูอยู่ในห้อง ขณะที่คุณแบงค์กำลังลุกขึ้นไปเปิดประตู เพื่อนก็พูดสวนกลับมาว่า เนี่ยกูมาที่ห้องมึงแล้ว ห้าศูนย์สอง ตอนแรกกูเคาะเรียกแล้ว แต่ไม่มีใครเปิด กูนึกว่ามึงนั้นจะเป็นอะไร เลยลงไปตามป้าผู้กุมหอให้มาช่วยเปิดให้ ตอนนี้กูอยู่ในห้องของมึง มึงนั่นแหละอยู่ที่ไหน คุณแบงค์รู้สึกชาไปทั้งตัว หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก จึงได้วางสายในทันที แล้วรีบเอื้อมมือไปเปิดไฟ แต่กลับเปิดไฟไม่ติด จึงได้เปิดไฟฉายในมือถือส่องดูรอบๆห้อง ปรากฏว่ามันไม่ใช่สภาพห้องเหมือนในตอนแรกที่คุณแบงค์นั้นเข้ามา ในห้องตอนนี้เป็นห้องที่สกปรก ฝุ่นจับหนาเตอะ ข้าวของระเกะระกะ กลิ่นสาบก็ลอยคุ้งไปทั่ว คุณแบงค์พุ่งมาจากห้องนั้นในทันที สายตาเหลือบไปเห็นเลขห้อง มันก็คือห้อง หกศูนย์สอง จึงรีบวิ่งลงบันไดแบบไม่คิดชีวิต ระหว่างนั้นหูก็แววได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะชอบใจดังมาจากข้างหลัง พอวิ่งลงมาจนถึงบันไดข้างล่างชั้นห้า ประตูเหล็กเจ้ากรรมก็ดันปิดลงเหมือนเดิม แต่ตอนนั้นคุณแบงค์กลัวจนสติหลุด กระโดดถีบประตูเต็มแรง จนประตูนั้นหลุดออกจากหลังเรือน คุณแบงค์รีบมุดออกมาแล้วก็วิ่งไปที่ห้อง จนไปเจอเพื่อนกับผู้ดูแลหอยืนอยู่ที่หน้าห้อง หลังจากนั้นคุณแบงค์จึงโทรไปเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับแม่ฟัง พอแม่ได้ยินเช่นนั้น ก็บอกให้ย้ายออกในทันที คุณแบงค์อาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้เป็นระยะเวลาเกือบสามเดือน จากนั้นคุณแบงค์จึงทิ้งการเรียนไประยะหนึ่งเพื่อที่จะไปบวช และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด